ดอกเตอร์จักรชี้แก้รัฐธรรมนูญใครเขียนใครได้ ดอกเตอร์จักรพันธ์ชูเพชร สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์โพสต์เฟซบุ๊กว่า รัฐธรรมนูญใครเขียนใครได้ วันที่ สิบสี่ สิบห้า ตุลาคม สภาผู้แทนราษฎรมีการพิจารณาสามร่างรัฐธรรมนูญ คำถามคือ มันจำเป็นเร่งด่วนแค่ไหน ประเทศนี้มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง หนี้สิน ปัญหาอาชญากรรม ปัญหาการศึกษา ปัญหาสิ่งแวดล้อม ทำประหนึ่งว่าหากฉีกรัฐธรรมนูญเก่าแล้วปากท้องจะดีขึ้น ประชาชนจะมีกินมีใช้ อาชญากรรมจะลดลง ยิ่งเห็นพวกฟันน้ำนมที่ชี้ว่ารัฐธรรมนูญนี่แหละคือต้นตอทุกอย่าง ยิ่งน่าสังเวชถึงคุณภาพนักการเมือง รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเปิดช่องให้แก้ไขอยู่แล้ว ถ้ามาตราไหนไม่ดีแก้เฉพาะจุดได้ ไม่จำเป็นต้องล้มกระดาน เขียนใหม่ทั้งฉบับ แต่ดูเหมือนนักการเมืองจะไม่ใช่แก้เพื่อชาติ มันคือแก้เพื่อฆ่า นักการเมืองเคยด่าทหารว่าเขียนรัฐธรรมนูญเพื่อพวกตัวเอง วันนี้เขียนเองกับมือ แล้วมันต่างกันตรงไหน ถ้าทหารรัฐประหารแล้วฉีกรัฐธรรมนูญ นักการเมืองก็ใช้เสียงข้างมากฉีกด้วยกฎหมาย ต่างกันแค่คนหนึ่งใช้ปืน อีกคนใช้ปาก แต่ผลลัพธ์สุดท้ายเหมือนกัน อำนาจอยู่ในมือผู้เขียน ประชาชนอยากรู้ว่าเขียนไปเพื่ออะไร เพื่อเปิดทางให้ใคร เพื่อขยายอำนาจของใคร และที่สำคัญ ประชาชนได้อะไร ถ้าอยากแก้จริงๆ ก็แก้เฉพาะเรื่องที่จำเป็น โปร่งใส ยุติธรรม ลดอำนาจเถื่อน เพิ่มสิทธิปวงชน แล้วบอกประชาชนให้รู้ชัดๆว่าจะแก้ตรงนี้เพราะอะไร ไม่ใช่ใช้คำหรูๆว่าเพื่อประชาธิปไตยแล้วจบ ต่อให้ร่างใหม่อีกกี่ฉบับ ถ้าคนเขียนยังคิดถึงแต่ตัวเอง รัฐธรรมนูญก็จะเป็นเพียงผ้าคลุมศพแห่งศีลธรรมทางการเมือง อยากให้ชาติเดินหน้าก็แก้ที่นิสัยคนในสภาก่อน เพราะถ้าคนไม่เปลี่ยน รัฐธรรมนูญกี่ฉบับก็แค่เศษกระดาษ